ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นสองสูตรเทียบชนหลักหน่วยล่าง ก็ยังมีสูตรเก่าที่เหลือนะครับที่ยังไม่ได้ลงนะครับหลักหน่วยล่างหนึ่งสูตรนะครับแล้วก็เทียบชนกับสูตรใหม่ให้นะครับในคลิปนี้ก็ลองมาพิจารณาดูนะครับว่าชุดตัวเลขที่เราคิดคำนวณมา มันจะตรงกับผลรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจนี้ก็ ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ คำเตือนนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนนะครับสถิติเทียบชนจากงวดที่ออกสองศูนย์ วันแรกในชนกันอยู่สามตัวเจ็ดศูนย์หก รางวัลที่ออกสองศูนย์นะครับหลักหน่วยล่างนะครับเลขศูนย์เข้ามา ชนกันเจ็ดสี่หกนะครับกับรางวัลที่ออกศูนย์หก เลขหกเข้ามา ชนกันหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์นะครับสี่ตัวผลรางวัลที่ออกเก้าหนึ่งเลขหนึ่งเข้ามา ชนกันหกกับห้านะครับออกสองหก ชนกันศูนย์กับสามนะครับออก ห้าศูนย์เลขศูนย์เข้ามา ชนกันสามหกสองนะครับออกหกสาม เลขสามเข้ามา ชนกันหนึ่งกับสี่นะครับกับรางวัลที่ออกสามหนึ่งนะครับของงวดที่ผ่านมา เลขหนึ่งเข้ามา สถิติก็เจ็ดงวดนะครับ ทั้งสองสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งเข้ามาก่อนหนึ่งงวดนะครับสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้ว สูตรนี้เป็นตัวเลขห้าตัวนะครับ สูตรนี้สูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับสถิติเข้ามาก่อนสูตรใหม่หนึ่งงวดนะครับเข้ามาจากงวดที่ออกแปดเจ็ดนะครับงวดแรกเป็นตัวเลขห้าตัวนะครับ ของงวดที่แล้วสูตรนี้ลงเทียบชนไว้กับอีกหนึ่งสูตรนะครับชนกันที่เลขห้าตัวเดียวนะครับ แต่รางวัลที่ออกสามหนึ่งนะครับ เลขห้าไม่มานะครับเข้ามาที่เลขหนึ่ง เรามาดูของงวดนี้นะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็นหลักแสนนะครับตัวแรก ก็มาบวกด้วยหลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับหลักแสน ก็คือเลข ห้า หลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับเลขสาม เลขหนึ่ง ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า ได้เลขเก้าลบสามนะครับตัวแรก เหลือหก หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสามเป็นสิบแปด สิบหกกยหกแปดนะครับรอลุ้นว่าจะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับ สูตรนี้ เรามาดูสูตรที่สองนะครับที่จะเอามาเทียบนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้สถิติเข้ามาจากงวดที่ออกสองศูนย์นะครับ งวดแรกนะครับ ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับบวกศูนย์ก็เป็นเจ็ด สูตรนี้ตัวแรกลบหนึ่งนะครับเหลือหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบทั้งหมดห้าตัวเหมือนกันเจ็ด หก แปด เก้า ศูนย์นะครับตัวที่เข้ามาคือ เลขศูนย์ บวกกันแล้วนะครับห้า สี่ หก เจ็ด แปดนะครับกับรางวัลที่ออกศูนย์ หก เลขหกเข้ามา บวกกันแล้วได้แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับกับรางวัลที่ออกเก้า หนึ่ง เลขหนึ่งเข้ามา สี่ สาม ห้า หก เจ็ดนะครับรางวัลที่ออกสอง หก เลขหกนะครับเข้ามา หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม สี่กับรางวัลที่ออกห้า ศูนย์ เลขศูนย์นะครับเข้ามา บวกกันแล้วได้สิบสามนะครับสาม สอง สี่ ห้า หกกับรางวัลที่ออกหก สาม ตัวที่เข้ามาคือเลขสาม ของงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหกอีกเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับบวกศูนย์ก็เป็นยี่สิบเอ็ด ลบหนึ่งนะครับตัวแรกเหลือสิบเหลือศูนย์เอาตัวท้ายนะครับก็คือเลขศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม สี่นะครับ เลขหนึ่งเข้ามา อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตนะครับ ปัจจุบันนะครับของงวดนี้นะครับที่เราจะมาลุ้นกัน ศูนย์บวกหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสามได้ห้า ห้าลบหนึ่งเหลือสี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด ทั้งหมดห้าตัวนะครับสิบ หก กยหกแปด รอลุ้นนะครับว่าจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับ จะมาไม่มานะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักหมื่นนะครับตัวแรกแล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง แล้วก็บวกด้วยหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งเหมือนกัน ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ระหว่างสองสูตร ตัวที่ชนนะครับ เลขเก้าไม่มีนะครับก็จะมีเลขหก เลขสองไม่มีมีเลขห้า แล้วก็มีเลขแปด ชนกันอยู่สามตัวนะครับ ชนกันที่เลขห้า เลขหก แล้วก็เลขแปด สิบหกกยหกแปดรอลุ้นนะครับว่าจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมาในตำแหน่งของ หลักหน่วยล่างนะครับท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับก็เป็นชุดที่สองนะครับ หลักหน่วยล่างที่ลงชุดนี้เป็นชุดที่สองนะครับ ก็ เหลืออีกหนึ่งชุดนะครับที่จะลงเป็นชุดสุดท้ายนะครับ เดี๋ยว ก็จะรวบรวมสรุปวันนี้คิดว่าจะสรุปให้ไวนิดหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ